สวัสดีครับอยู่หกล้อตีนดงสายลั่นครับ ต่อกันอีกคลิปครับ แคท 320B ครับ เท่าแก่ก็ยังดันดินไม่เสร็จครับ ใช้เวลาในการดันดินค่อนข้างที่จะ พอสมควรครับเพราะว่าดินเปียกครับ ติดทั้งกระบะติดทั้งผารถไถครับติดแม้กระทั่งมุงกี่แมคโครนะ ติดทุกที่ทุกมุมครับ เดี๋ยวมาโบกรถครับ นี่เราเอา เจ้า สีน้ำเงินมาครับคันแดงจอดอยู่ที่บ้านครับ มีสองคันครับมอไซค์ ต้องโบกให้เข้า ซอกก่อน เดี๋ยวจะจมเอาซะครับ ใครเอาหารขึ้นให้ ฮะ หายได้ไง ฮะ เหลือสี่หายเหลือสองลูกวะ ตะปอเอาไปป่ะ นะ ไม่รู้แล้วก็วางแล้วหกลูกดิ ดินติดกระบะเยอะครับ เทโน่นครับ ไปเราไปดู หมดแล้ว ระหว่างรอครับ ใกล้ๆครับปากบ่อ เมื่อวานเราวิ่งดินแห้งครับข้างบน ส่วนวันนี้ก็เปลี่ยนแผนครับลงมา วิ่งกันข้างล่างเลยครับ มาขุดดินเปียกครับ เอาสุดบูมสุดบูมสุดแขนเลย กับการตักดินเนาะ เราส่งมอบหน้าที่ให้กับเถ้าแก่ครับในการโบกรถ ทำไมตะหน่อยเทข้างหน้าทำไมเราเข้าข้างใน ไปเรียกใคร ตะหน่อยไปเรียกใครวะ เรียกหนูเหรอ ยกล้อดิ
ยกไม่ได้
ทำไม โอ้ยแรงมันเยอะ บอกสปองใส่ห้อยท้ายยกล้อให้ดูหน่อย
บอกข้างในเทง่ายกว่าข้างนั่น
อ่ะ
เล็กมาเทอย่างนี้
เออ <laughs> เอา
หมูมันลึก
ฮะ
ลึกตัวสไลด์ด้วย
ไหน ก็ไม่เข้าไปเยอะเดี๋ยวก็จม
ดินแม่งถอยไปนู่น
อยากจมเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกให้
แค่นี้ก็ตายอยู่แล้ว
ไอ้หลงของเรากลัวจมครับไม่กล้าเข้าลึกผมเลยต้องโบกให้อยู่ ห่างจาก ขอบบ่อประมาณ2 เมตรครับดำดินลงน่าจะพอดีแหละ เราไปดู 195ถอยดำดีกว่า ขณะนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองครึ่ง ครับ น่าจะได้แค่คลิป2คลิปครับ เพราะว่าเดี๋ยวรถแมคโครก็ต้องขึ้นไปเติมน้ำมันข้างบนครับ รถไม่ลงมาส่งนะเพราะว่า <coughs> ผมก็ไม่รู้เพราะว่าอะไร เขาลงไปเติมน้ำมันข้างบนหรือลงมาส่ง หรือเปล่า หรอค่อยลงนี่ไหมเหรอ เดี๋ยวก็จมกัน แล้วลงมาขุดข้างล่างเหรอ จะไปขุดไหน อ๋อ ดูจะยกล้อกันครับ ไม่มีรอยครับล้อ รอ10 ล้อไม่ได้คิวแน่ครับเพราะว่าเอ้ยไม่ได้คลิปแน่เพราะว่า แมคโครเหวี่ยงดินอยู่ครับงั้นเดี๋ยวเรา ดูแมคโครเหวี่ยงดินดีกว่างั้นไม่ได้คลิปแน่นอนครับ จะได้แค่9 นาที10 นาทีนี่แหละ เอายังไม่เอื้อมยังไม่สุดเอื้อมครับ ตักแค่ พอ ตักได้ครับอ๋อเจอตาน้ำครับไม่กล้าตักลึก นึกว่าดินติดกระบะ สุดเอื้อมไหมเดี๋ยวเราดู ยังไม่สุดฮะ ตาน้ำอยู่ตรงไอ้นี่ครับ ตรงแอ่งน้ำเนี่ยมันไหลซึมมาเรื่อย ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมล้อตีนดงสายลั่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันเลยครับสวัสดีครับ